แทน ไหว้พระลูกไหว้พระ เด็กหญิงสกายล่า นาจิบ เด็กชายดีแลน เซอร์ควิส เด็กชายออร์แลนโด อาเกตตา เด็กชายแมทธิว ฮาร์ดิง ชาร่าม เด็กหญิงชาเรน เบนแบนนอน เด็กหญิงแฮนนา วิทอน อีกทีหนึ่งลูกอีกทีหนึ่ง เอา เด็กชายธัญธร ว่อง และคุณยายอัมพรบานเพียร อันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดินไปเฉยๆก็ได้ค่ะ
มันจะ นั่งได้ป่ะ ก็ ไม่ ยังเป็นตัวอย่างนะครับให้กับทุกท่าน ที่อยากเรียนภาษาไทยก็ ขอเชิญนะเรา ยังยังไม่รวมมั้งหรือว่ายังไง รวมตอนสุดท้ายหน่อย เดี๋ยวท่านท่านจะให้โอวาทก็ตามลำดับไง ยังยังยัง สุดท้ายนั้น ลำดับต่อไปก็กราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภา วีมณีเนตรกล่าวให้โอวาทครับ
กราบนมัสการพระกิติยานวิเทศท่านเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมประทีปนครนิวยอร์กและคณะสงฆ์ทุกรูป สวัสดีท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ปกครองและนักเรียน ของวัดวชิรธรรมประทีปนครนิวยอร์กแห่งนี้ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้รับสัมฤทธิบัตรณที่นี้ทุกท่าน ในลำดับแรกต้องขอแสดงความยินดีแก่นักเรียนที่ได้รับสัมฤทธิบัตรในวันนี้นะคะ เพราะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสมบูรณ์พร้อมยิ่งขึ้น ในด้านทักษะความสามารถด้านภาษาไทยของนักเรียนแต่ละคน ที่เชื่อมั่นได้ว่าต้องมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น มากกว่าวันแรกที่เริ่มต้นของการเปิดภาคเรียนฤดูร้อน แม้ว่าเวลาของการเล่าเรียนในภาคฤดูร้อนจะไม่ยาวนานนัก
เป็นมอบมอบรางวัลหรือเปล่า
แต่ เข้าใจ
กิติ
ในภาษาไทย
อันนี้ตัดออกไปแล้วก็เดือน
และมีความ
มอบทุนการศึกษา
เชี่ยวชาญอันเกิดจากทักษะในการฟังการพูดการอ่านและการเขียน
มอบโล่ให้
ตั้งแต่อาจารย์แอนมา
ย่อมมีเพิ่มพูนขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้จากการกระตุ้นเร้า ให้ได้เกิดการปฏิสัมพันธ์กันในระหว่างเพื่อน
ให้ ให้ ให้อาจารย์มอบหรือเปล่า
และ
อ่า
ร่วมชั้นเรียนกับครูอาสาสมัคร
ตอนที่เจ้าวัด
ที่ได้ทุ่มเท
โอเคโอเค
และปลูกฝังรวมทั้งฝึกฝนอย่างตั้งใจ ย่อมเป็นสิ่งที่ท่านผู้ปกครองหรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดบุตรหลานย่อมจะยอมรับได้ อย่างไรก็ดีความสัมฤทธิ์ผลครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้
เออเดี๋ยว อ่านโล่ประกาศเกียรติคุณบอก เดี๋ยวถ่ายรูปไปกัน
หากวัดวชิรธรรมประทีปนครนิวยอร์กรวมทั้งคณะกรรมการและท่านผู้ปกครองไม่เชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนของครูอาสาสมัคร
จะได้อ่านแม่นๆ
ของศูนย์ส่งเสริมการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น ดิฉันขอโอกาสนี้ชื่นชมและขอบคุณในความเสียสละความตั้งใจของผู้ที่เกื้อหนุน ในทุกๆฝ่ายของวัด รวมทั้งขอบคุณครูอาสาสมัครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นอย่างยิ่ง พร้อมกันนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดบันดาลพลังอานุภาพแก่ทุกท่านผู้เกี่ยวข้อง ที่ทำให้เกิดความสำเร็จและความภาคภูมิใจในวันนี้ขอจงเพียบพร้อมด้วยความสุขมีแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป ศูนย์ส่งเสริมการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ ยังมีความมุ่งมั่น เน้นในเรื่องของปณิธานแห่งการก่อตั้งโครงการนี้ ซึ่งจะครบกำหนด สี่สิบ ปีในปีที่จะถึงนี้ ต้องขอบคุณที่ทุกท่านทำให้ศูนย์รวมจิตใจแห่งนี้ดำเนินไปได้แล้วเต็มความภาคภูมิใจของความเป็นไทย และโครงการก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่ง
ต่อจากนี้แหละเดี๋ยวจะเชิญเขาจะลงมา แต่จะมอบข้างล่าง
ที่เสริมสร้างเอกลักษณ์ความเป็นชาติและภาคภูมิใจได้ตราบนานเท่านานค่ะ
คุณป้าขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไป กับเรียนเชิญ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาวีมณีเนตร ได้มอบ โล่ประกาศเกียรติคุณแก่คุณคาโลคานนะครับ ก็
โลจากจุฬาลงกรณ์มา
จากจุฬาลงกรณ์เป็นโล่จากจุฬาลงมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับขอเชิญด้านล่างครับเพราะว่าคุณคุณป้าลุกยากหน่อยจะเดินยากฮะ
เป็นผู้สนับสนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์ก็นี่นะ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอประกาศเกียรติคุณ คุณคาโรคาน ที่ให้การสนับสนุนและอนุเคราะห์โครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณความดีดลบันดาลให้ท่านประสบความสุขความเจริญตลอดไป คุณป้าคาโลคานก็ อุปถัมภ์ วัดวชิรธรรมปทีปของเราก็ เป็นเวลาหลายสิบสิบปีนะหลายสิบสิบปี <laughs> แล้วก็ดูแลโรงเรียนของเราเนี่ยก็ นับปีไม่ได้นะหลายสิบสิบปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ขออนุโมทนาแสดงความยินดีนะครับ ครับขอเชิญนั่งครับ
สามีไหนได้อุปถัมภ์ทุนการศึกษา
โอ้ ครับ ต่อไปจะเป็น พิธี มอบทุนการศึกษานะครับ โดยจะประกาศรายรายนามผู้อุปถัมภ์ทุนการศึกษาก่อน